สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ 29 เมษายน อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ถ้าหากว่าเราดูตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงระยะหลังมานี้นะคะ หลายๆคนน่าจะเริ่มวิตกกังวลแล้วค่ะ เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวในอนาคตข้างหน้านะคะ หลังจากที่สัญญาณเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ GDP ไตรมาสที่ 1 ติดลบไป 1.4% วันนี้เนี่ยฝากฝั่งของยุโรปเองนะคะ
อืม ค่ะ
มีการเปิดเผยตัวเลข GDP ที่มีการคาดการณ์ของฝรั่งเศสว่าน่าจะชะลอตัวเช่นเดียวกันนะคะ และไม่เพียงเท่านี้ทิศทางอัตราเงินเฟ้อก็ยังเร่งตัวสูงขึ้น ในโซนยุโรปเนี่ยทำนิวไฮแล้วนะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นประเด็นที่ต้องจับตาแล้วค่ะว่าสัปดาห์หน้าเรื่องของการประชุมของเฟดนั้นเขาจะบริหารจัดการในเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวเงินเฟ้อที่สูงและอัตราดอกเบี้ยยังไง
ตัวเลขยูโรโซนนะคะที่มีการประกาศออกมาเงินเฟ้อสูงสุดเป็นประวัติการณ์เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ระดับประมาณสัก 7.5% สูงกว่าเดือนที่ผ่านมาที่อยู่ที่ระดับ 7.4% ด้วยนะคะ ตอนนี้เราเผชิญกับสถานการณ์ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อกันเกือบจะทั่วโลกกันแล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันในเรื่องของการลงทุนในบ้านเราค่ะต้องบอกว่าวันสุดท้ายของการทำการก่อนที่จะหยุดยาวกัน 3 วันนะคะ ตลาดหุ้นยังคงปรับตัวย่อลงไปกันอยู่ค่ะ วันนี้ปิดกันไปประมาณสัก 1,667 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายเกือบ 70,000 ล้านบาท รายย่อยมีการขายออกไปประมาณ 1,200 ล้านบาท แต่ว่าขณะเดียวกันต่างชาติยังคงซื้อกลับเข้ามา 480 กว่าล้านบาทค่ะ
ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้ามีวันหยุดฟันหลอกันด้วยนะคะอยากจะบริหารจัดการพอร์ตให้ดีก่อนที่จะเผชิญกับความผันผวนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูบ้างนะคะ ปัจจัยในสัปดาห์หน้าก็คือทิศทางอัตราดอกเบี้ย ซึ่งแน่ชัดแล้วว่าน่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าจะดูว่าในครั้งถัดๆไปเนี่ยจะขึ้นเท่าไหร่ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนกังวลใจนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวนำมาโดยในโซนเอเชียก็คือเศรษฐกิจของจีนนะคะล่าสุดเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็มีความคาดหมายกันแล้วก็คาดหวังกัน
ค่ะ
อยากจะให้จีนเนี่ยออกมาปลอบประโลมตลาดในการที่ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ วันนี้ค่ะในที่ประชุมนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการคาดการณ์และก็กำหนดมาตรการสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนั้นก็ออกมายืนยันนะคะว่าจีนเตรียมความพร้อมในการที่จะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สามารถฟันฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปให้ได้แหละค่ะโดยในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะเป็นการประชุมของจีนนะคะที่มีทางด้านของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะเป็นผู้นำในการหารือ สถานีโทรทัศน์ไชน่าเซ็นทรัลเทเลวิชันค่ะเผยแพร่แถลงการณ์ที่ที่ประชุมคณะกรรมการกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือโปลิสบูโรนะคะนำโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ให้คำมั่นว่าจะเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อสนับสนุนการเติบโตของประเทศและยังให้คำมั่นว่าจะควบคุมโรคโควิด -19 ซึ่งตอนนี้มีการระบาดรุนแรงนับตั้งแต่ปี 2563 ครั้งนี้รุนแรงที่สุดนะคะให้คำมั่นสัญญาต่อไปค่ะในเรื่องของการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในทุกๆด้านสนับสนุนตลาดที่อยู่อาศัยยืนยันเลยนะคะว่าบ้านเนี่ยมีไว้เพื่ออยู่อาศัยไม่ใช่การเก็งกำไรนะคะไม่เพียงเท่านี้สิ่งที่นักลงทุนจับตาเพราะว่าการประชุมโปลิตบูโรนั้นถือเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนค่ะที่ตอนนี้เผชิญความท้าทายของการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนนั้นอาจขยายตัวเพียงแค่ 4.9% ในปีนี้ต่ำกว่าเป้าที่รัฐบาลจีนกำหนดไว้ที่ระดับ 5.5% ค่ะ
อาจจะต้องดูด้วยนะคะว่าหลังจากนี้จีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อของเขาอาจจะมีการปรับตัวลดลงเป็นระยะเวลา10วันแล้วแต่ว่ายอดยังคงสูงอยู่ด้วย
ค่ะ
ดังนั้นก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นในเรื่องของการล็อกดาวน์กันด้วยนะคะยิ่งตอกย้ำซ้ำเติมในเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนด้วยค่ะและในขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นจีนนะคะก็ยังคงเผชิญกับในเมืองต่างๆที่อาจจะมีการล็อกดาวน์มากยิ่งขึ้นกันด้วยค่ะโดยวันนี้นะคะมีการออกมาเปิดเผยค่ะว่าล่าสุดทางด้านของปักกิ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของจีนนั้นได้มีการสั่งปิดสถานที่อีกหลายแห่งเพราะมีการสั่งให้โรงเรียนทุกแห่งนะคะหยุดการเรียนการสอนตั้งแต่วันนี้ก่อนวันหยุดประจำชาติเนื่องในวันแรงงานค่ะและยังไม่มีกำหนดการวันเปิดโรงเรียนด้วยนอกจากนี้นะคะยังมีรายงานว่าเมืองหางโจวซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางด้านอีคอมเมิร์ซของจีนได้เริ่มปูพรมตรวจเชื้อโควิด -19 ขนาดใหญ่ในช่วงต้นสัปดาห์นี้ค่ะส่วนที่เมืองฉินหวงเต่านะคะและเมืองอี้อูซึ่งเป็นแหล่งผลิตอุปกรณ์ตกแต่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็ได้เข้าสู่การล็อกดาวน์อย่างเต็มรูปแบบในบางส่วนแล้วเช่นเดียวกัน
สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศจีนนะคะส่งผลทำให้เกาหลีเหนือนั้นค่อนข้างกังวลใจนะคะประกาศระงับเส้นทางรถไฟที่ใช้ข้ามพรมแดนหรือว่าการสัญจรระหว่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็ถือว่าเกาหลีเหนือเนี่ยไม่มีข่าวนะแต่ก็น่าจะมีสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม
-19 ที่ค่อนข้างน่ากังวลใจไม่แพ้กันนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะในเรื่องราวของการเดินหน้าของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะหลายๆฝ่ายเนี่ยพึ่งพาการเติบโตของจีนนะคะพึ่งพาการอุปโภคบริโภคของประชากรจีนหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของ
ค่ะ
แอปเปิล ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะตลาดหุ้นดาวโจนส์ฟิวเจอร์ NASDAQ Future ปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสนะคะขานรับกับผลประกอบการของ Apple ที่ออกมาดีเกินคาดแต่ปรากฏว่าพอแถลงเรื่องของผลรายได้ไปนะคะก็มีการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มในอนาคตข้างหน้าว่าอาจจะถูก ลดทอนยอดขายจากการที่กำลังซื้อของจีนเนี่ยลดน้อยถอยลงก็เลยทำให้ราคาหุ้นดูเหมือนกับว่าไม่มีเสถียรภาพสักเท่าไหร่นะคะบริษัท Apple ค่ะเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสที่ 2 สำหรับปี 2565 ระบุบอกว่ากำไรต่อหุ้นอยู่ที่ $1.52 สูงกว่าที่นักวิเคราะห์ของ Refinitiv นะคะคาดการเอาไว้ที่ $1.43 ค่ะ ส่วนรายได้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 8.59% สู่ระดับ 9.728 หมื่นล้านดอลลาร์สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะอยู่เพียงแค่ 9.389 หมื่นล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่อย่างไรก็ดีนะคะราคาหุ้นของ Apple เนี่ยปรับตัวนอกเวลาทำการของตลาดหุ้นนิวยอร์กแล้วก็ยังคงผันผวนในช่วงเวลานี้นะคะ หลังจากที่นายลูคาแมทรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินหรือว่า CFO ของบริษัท ระบุบอกว่าไตรมาสที่ 3 เนี่ย Apple เผชิญความท้าทายหลายด้าน ทั้งในเรื่องของวิกฤตด้านอุปทานที่เกิดขึ้นนะคะ จากโรคโควิด -19 อาจจะส่งผลกระทบต่อยอดขายของ Apple ประมาณ 4-8 พันล้านดอลลาร์
ต้องยอมรับว่าโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในรอบนี้กดดันในเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจรวมไปถึงสถานการณ์ต่างๆของจีนนะคะ ส่วนทางกับอีกหลากหลายประเทศเลยที่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเรียนรู้ในเรื่องของการอยู่กับสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ได้แล้วด้วยนะคะ อย่างล่าสุดทางด้านสิงคโปร์เขาก็มีการออกมาเปิดเผยค่ะ 1 เมษายนจะให้ประชาชนนะคะยกเลิกในการสวมใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วค่ะ ขณะที่เกาหลีใต้บอกว่าสัปดาห์หน้านะคะก็จะเริ่มมาตรการนี้แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยถ้าอยู่คนเดียวหรือว่าออกเดินทางไปกับครอบครัว แต่ยังคงนะคะจำกัดการถ้าอยู่ไปในพื้นที่ที่มีประชากรมากกว่า 50 คน ก็ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่ค่ะ นายกรัฐมนตรีคิมบูฮยอมของเกาหลีใต้นะคะ มีการเปิดเผยค่ะว่าเกาหลีใต้จะยกเลิกคำสั่งสวมใส่หน้ากากอนามัยภายนอกอาคารตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป โดยเป็นมาตรการล่าสุดนะคะเพื่อผ่อนคลายข้อจำกัดของเกาหลีใต้ หลังจากเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน หลังจากเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เกาหลีใต้ได้ตัดสินใจยกเลิกข้อจำกัดส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับโรคไวรัสโควิด -19 รวมถึงมาตรการเคอร์ฟิวร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจต่างๆ ที่กำหนดให้มีการปิดบริการในเวลาเที่ยงคืน แต่ยังคงย้ำนะคะว่าประชาชนยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในงานต่างๆ ที่มีผู้คนเข้าร่วม 50 คนขึ้นไป เช่นงานชุมนุมงานคอนเสิร์ตแล้วก็ในสนามกีฬาค่ะ
หลายประเทศนะคะเริ่มผ่อนคลายมาตรการในการควบคุมโควิด -19 นะคะบางประเทศก็สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้แล้วโดยไม่จำเป็นที่จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแต่อีกหนึ่งประเทศนะคะอันนี้ก็ถือว่ารุดหน้าไปอีกนะคะยกเลิกในเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
-19 แล้วนะคะประเทศนั้นก็คือทางด้านของเดนมาร์กนั่นเองค่ะเราจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้นะคะหลายๆประเทศประกาศความสำเร็จในการที่จะจัดการกับโควิด -19 ได้เป็นขั้นเป็นตอนแต่หนึ่งในนั้นนะคะนั่นก็คือเดนมาร์กระบุบอกว่าเขาสามารถจัดการได้แล้ว 100% นะคะจำนวนผู้ฉีดวัคซีนก็เต็มที่แล้วนะคะดังนั้นเข็มต่อไปไม่จำเป็นอีกต่อไปค่ะสำนักข่าว CNBC รายงานว่าเดนมาร์กกลายเป็นประเทศแรกของโลกที่ระงับโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เป็นวงกว้างหลังจากสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้โดยไม่มีการเชิญประชาชนไปฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะแต่ทุกๆคนเนี่ยยังสามารถฉีดวัคซีนให้ครบคอร์สได้นะคะโดยเดนมาร์กได้เริ่มโครงการฉีดวัคซีนไม่นานหลังจากเทศกาลคริสต์มาสของปี 2020 กระทรวงสาธารณสุขระบุบอกว่าประชากรราว 4.8 ล้านคนได้รับวัคซีนแล้ว และอีกกว่า 3.6 ล้านคนได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วด้วย
แสดงว่าตอนนี้เราอาจจะเห็นเดนมาร์กเนี่ยพอยกเลิกในเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วอาจจะไฟเขียวในเรื่องอื่นๆกันด้วยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆที่ก่อนนี้อาจจะมีการตั้งขึ้นมาด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อแหละค่ะว่าพอผลหลังจากที่เขาบอกว่าจะไม่มีการฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นอย่างไรกันด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันเลยก็คือในเรื่องของสถานการณ์ค่าเงินที่ต้องบอกว่าตอนนี้อ่อนค่ากันไปเกือบทุกประเทศเลยนะคะประเทศไทยอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ5ปีค่ะวันนี้มีมุมมองจากทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะออกมาเปิดเผยด้วยค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าส่งผลดีต่อผู้ส่งออกแต่ว่าขณะเดียวกันในเรื่องของการนำเข้าหรือว่าแม้แต่ต้นทุนก็จะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์มีการออกมาเปิดเผยนะคะค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงสูงที่สุดในรอบ5ปีประเด็นนี้ภาคการส่งออกค่อนข้างพอใจเพราะว่าจะช่วยทำให้ผู้ประกอบการสามารถแข่งขันเรื่องราคาได้เป็นอย่างดีแต่อีกส่วนก็ต้องยอมรับค่ะว่ามีผลกระทบในเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศอาจจะทำให้มาร์จิ้นในส่วนนี้ลดลงเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการต้องไปบริหารจัดการกันค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขาบอกนะคะว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้มีความพยายามในการบริหารจัดการเพื่อช่วยเหลือราคาพลังงานในประเทศอยู่มีกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมีหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าต้องให้ปรับไปตามกลไกของตลาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ เงินบาทอ่อนค่านะคะอาจจะทำให้หุ้นในกลุ่มส่งออกค่อนข้างคึกคักนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องถัวเฉลี่ยถึงภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนนำเข้าพลังงานที่ณปัจจุบันนั้นประเทศไทยกำลังพึ่งพาอยู่ในระดับค่อนข้างสูงด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาประเมินสถานการณ์กันนะคะถึงความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นและก็มุมมองต่อตลาดหุ้นอื่นๆที่รายล้อมประเทศของหุ้นไทยด้วยค่ะ
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2รายการค่ะต้องบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนอกจากเราจะต้องเลือกหุ้นดีๆกันแล้วดูแม้แต่ในเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นจากทั่วโลกกันด้วยนะคะในเรื่องของการเทียบเคียงดัชนีหรือว่าแม้แต่การเติบโตกับของตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยประเมินได้ว่าทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นทางไหนกันบ้างนะคะจะมีรายละเอียดความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ วันนี้เรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราหยุดกัน2วันนะคะแล้วก็เป็นวันที่คร่อมกับการประชุมของเฟดด้วยเราประเมินสถานการณ์ให้กับนักลงทุนยังไงบ้างคะพี่กอล์ฟ
ค่ะ ก็ โดยตลาดแล้วเนี่ยในช่วงพิจารณาในช่วงของสัปดาห์สุดท้ายในเดือนเมษายนเนี่ยเราพักตัวลงไปนะคะในสัปดาห์นี้เราพักตัวลงไปมากกว่า 20 จุด แล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยเราเริ่มมีลักษณะของการที่ทรงตัวแล้วก็เล่นหุ้นรายตัวเป็นรายตัวไปอะค่ะแล้วก็ในรอบของเดือนหน้าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ระดับประมาณ 0.5% แล้วก็น่าจะมีโอกาสต่อการปรับขึ้นในระดับ 0.5% ต่อไปในช่วงของเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาอีก 3 เดือนนะเพียงแต่ว่าเดือนมิถุนาเนี่ยตอนนี้ตลาดมีการแตกเสียงซึ่งบางส่วนอาจจะคาดการณ์ว่าอาจจะมีการขึ้นไปถึงระดับ 0.75% นะคะก็เลยทำให้ในกรอบเดือนพฤษภาคมตลาดหุ้นไทยอาจจะเจอปัจจัยที่ไม่ค่อยสดใสนักนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมีแนวโน้มในการแกว่งตัวที่เป็นไปในเชิงของการพักตัวค่ะโดยรวมๆแล้วเนี่ย SET Index เองอ่ะมีกรอบขึ้นค่อนข้างจะจำกัดแต่ว่ากรอบลงมันอาจจะถูกเปิด downside ได้นะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม SET Index หลุดกรอบ 1,650 เราก็จะถูกเปิด downside แล้วก็ในกรอบของเดือนหน้ามันมีปัจจัยเชิงลบค่อนข้างมีน้ำหนักมากกว่าค่ะมันก็เลยทำให้ตัวของโอกาสในการเปิด downside หลุดกรอบ 1,650 เนี่ยมันมีแนวโน้มมากกว่านะคะแล้วก็กรอบด้านล่างก็จะอยู่ประมาณสัก 1,630 ถึงประมาณ 1,600 จุดซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนกรอบระยะกลางที่จะเริ่มพิจารณาต่อการเข้าตั้งรับอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะจากการประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยนะคะมองในทิศทางของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยสัปดาห์หน้าก็คือ 0.5% น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่ก๊อฟไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
คาดว่าไม่น่าเซอร์ไพรส์นะคะถ้าเซอร์ไพรส์มันมี2แบบแบบแรกก็คือว่าจะขึ้นมากกว่า
ค่ะ
0.5 ซึ่งอันนี้น่าจะไม่ใช่นะคะ
อืม
แบบที่2ก็คือขึ้นแค่ 0.25 อันนี้จะเซอร์ไพรส์ในเชิงที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะแต่ว่าถ้าสมมติขึ้น
ค่ะ ค่ะ
0.25 ในเดือนหน้าในเดือนถัดไปคือมิถุนายนเนี่ยคนเขาก็จะไปคาดว่าอาจจะปรับขึ้นระดับตั้งแต่ 0.5 ถึง 0.75 อันนี้ก็ยังกดดันอยู่ดังนั้นเนี่ยในเชิงเซอร์ไพรส์มันน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ในทางบวกมากกว่านะคะแต่ว่าเพราะว่ามันขึ้นครั้งแรกเนี่ยที่ 0.75 เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ระดับที่จะปรับก็ได้ก้าวกระโดดไปขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นในลักษณะของตัวตลาดสัปดาห์หน้าก็จะเป็นไปในแนวโน้มว่าถ้าตลาดให้น้ำหนักมากที่สุดตอนนี้อยู่ที่ 0.5 แต่ถ้าเซอร์ไพรส์ในเชิงที่จะมากกว่า 0.5 ที่เขาให้น้ำหนักค่อนข้างน้อยในช่วงเดือนหน้านะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าต่ำกว่า
ค่ะ
0.5 อาจจะมองแนวเป็นไปได้บ้างแต่ว่าในลักษณะนั้นเนี่ยตลาดก็ไม่น่าตอบรับทางบวกแบบมากนักอะค่ะแต่ว่าถ้าดูโดยไอตัวของ commodity ที่ถูกสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยดีกว่า
ค่ะ
ตัวของ dollar index หรือว่าค่าเงินดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวนะคะ ตัวของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเรามีการแข็งค่าที่ระดับจาก 100 มา 103 เนี่ยภายในกรอบสัปดาห์เดียวนะคะทีนี้ในกรอบ1สัปดาห์ที่มาถึงขณะนี้เนี่ยที่เขามองว่าที่ 103 หรือบวกลบนิดหน่อยตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่ คิดว่าน่าจะเริ่มชะลอการปรับขึ้นแล้วแหละแล้วอาจจะมีแนวโน้มชะลอการปรับขึ้นแล้วก็อาจจะเริ่มพักตัวลงมาซึ่งนั่นหมายความว่าในรอบสัปดาห์หน้าเมื่อมีการประชุมแล้วผลออกมาเป็นไปตามสมมติเป็นไปตามกรอบคาดการณ์ที่ 0.5 แล้วน่าจะเริ่มเห็นดอลลาร์ชะลอการขึ้นนะคะแล้วอาจจะเริ่มพักตัวลงมาแล้วบาทที่มีการอ่อนลงมาเนี่ยอาจจะชะลอการออกแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้หลุดกรอบ 34 กลับไปแข็งค่าตรงจุดนั้นนะคะก็น่าจะแข็งค่ากลับมาที่ประมาณสัก 34.2.3 อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ มาถึงระดับตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราจะพิจารณาคำแนะนำให้กับนักลงทุนในการที่จะจัดสรรพอร์ตการลงทุนเพื่อรอรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นยังไงอะคะ
ที่เราก็มองว่าคนที่เล่นเก็งกำไรคงจะลดสัดส่วนการเก็งกำไรลงมาพอควรแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะมีสัดส่วนต่อการเก็งกำไรไม่น่าจะเกินครึ่งนึงของพอร์ตแล้วแหละแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นเงินสดรอเนี่ยก็เดี๋ยวรอว่าถ้าเดือนหน้า SET Index มันมีการพักตัวลงมาจริงมันก็จะมีกรอบตั้งรับอยู่ประมาณสักใกล้ๆ 1,630 ไปถึง 1,600 หรือถ้ามันเจอปัจจัยกระทบที่ลบกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะได้ต้นทุนที่ต่ำกว่าแต่ตรงจุดนั้นที่ส่วนครึ่งหนึ่งของพอร์ตที่เราเป็นเงินสดก็อาจจะพิจารณาในกรอบตั้งรับนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนของคนเก็งกำไรเนี่ยจริงๆแล้วตลาดก็ไม่ได้ปิดทางที่จะเก็งกำไรไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโซนของการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่1แล้วก็ในกรอบของเดือนหน้าเนี่ยพฤษภาคมแล้วว่าจะมีปัจจัยเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดกดดันตลาดภูมิภาคแล้วก็ตลาดหุ้นไทยแต่ว่าตลาดหุ้นไทยมันมีปัจจัยบวกที่เขาเรียกว่าสนับสนุนอยู่ก็คือเรื่องของการ ใช้ยกเลิกมาตรการที่ Test and Go ค่ะซึ่งก็เลยทำให้ตัวของหุ้นเปิดเมืองนะคะก็ยังคงมีน้ำหนักไปในทิศทางที่เขาเรียกว่ายังสะท้อนความแข็งแกร่งที่ดีกว่า SET Index อะค่ะ
ก็อันนี้เรายังสามารถที่จะตามต่อได้ใช่ไหมคะพี่กอล์ฟสำหรับหุ้นกลุ่มเปิดเมืองอะค่ะ
ที่เขามองว่าเล่นเป็นรายบริษัทไปได้อยู่นะคะเพราะว่าในหุ้นเปิดเมืองเนี่ยมันมีอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มของทางด้านขนส่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
AOT ก็อาจจะอยู่ในโซนด้านบนอยู่หมายความว่า ก็อาจจะมีแกลบอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้เพิ่งขึ้นมาเขาขึ้นมาพักใหญ่แล้วนะคะส่วนตัวที่เรา recommend เป็นกำไรมา 2-3 วันที่ผ่านมาก็คือตัวมิ้น ตัวมิ้นเนี่ยเราก็ถือเป็นหุ้นเปิดเมืองตัวหนึ่งแต่ว่าเขาก็มีการเปิดเมืองในยุโรปด้วยนะคะตัวมิ้นเองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าโอกาสของคนอยากขายทำกำไรเนี่ยก็อยากจะขายที่มากกว่าณปัจจุบันนะคะก็อาจจะมีโซนได้ที่34ไปถึง36หรือ38อะไรประมาณนี้ค่ะดังนั้นคนที่เป็นหุ้นเปิดเมืองเนี่ยก็อาจจะพอเก็งกำไรแล้วก็อาจจะไปขายทำกำไรในกรอบบนได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะ เรามาดูตรงอีกเรื่องหนึ่งของเฟดเหมือนกันนะคะที่หลายๆคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าในครั้งนี้เนี่ย เรื่องของ QT ล่ะคะพี่ก๊อฟมองยังไงบ้างคะการดูดซับสภาพคล่องออกจากตลาดก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยสกัดในเรื่องของเงินเฟ้อด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ECB อาจจะบอกว่าเขาก็เตรียมเหมือนกันนะลดเรื่องของ QE ในตลาดนะคะ
ก็มองว่าตอนนี้ตลาดไอ้ตัวของ commodity ต่างๆเนี่ยมันก็สะท้อนภาพเหล่านี้ไปบ้างแล้วนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดึงเม็ดเงินกลับเข้ามาหรือการลดขนาดงบดุลหรืออาจจะเป็นตั้งแต่ก่อนหน้านั้นคือการลดวงเงิน
ค่ะ ค่ะ
QE ที่การใส่เงินเข้าไปในระบบก็ลดสัดส่วนเงินถอยออกนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่ลดไอ้ตัวของเรียกว่าสภาพคล่องในตลาดเนี่ยก็ค่อยๆถอยตัวออกมาเนี่ยดังนั้นตัวของเม็ดเงินมันก็เลยสะท้อนไปที่ว่าต่อจากสินทรัพย์เสี่ยงในบางส่วนอย่างเช่นในตัวของตลาดหุ้นตลาดบิตคอยน์อย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆน้ำมันกับทองก็ไม่ได้ขึ้นไปเยอะนะคะยังเป็นตลาดไซด์เวย์อยู่แต่ว่าไอ้ที่ขึ้นไปแรงๆเนี่ยก็คือไอ้ตัวของค่าเงินดอลลาร์ซึ่งก็หมายความว่ามันมีไอ้ตัวของเงินเนี่ยไหลไปสู่ไปพักเงินเอาไว้อะไปอยู่ที่ค่าเงินดอลลาร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไหลออกจากพันธบัตรด้วยก็เลยทำให้ bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะคือทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ที่ภาวะที่เรียกว่าพร้อมที่จะ คือไปอยู่ที่วางไว้เป็นส่วนที่เรียกว่าพักเงินและหลังจากนั้นก็ขยับแล้วไปดูว่ามันจะไปอยู่ที่ตรงจุดไหนต่อแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า foreign fund flow เนี่ยมีไหลกลับเข้ามาในภูมิภาคเอเชียแต่ว่าในเอเชียที่กลับเข้ามาเป็นทางด้านบวกเนี่ยโดยส่วนใหญ่ปีนี้ที่ซื้อก็จะมีซื้อในตลาดหุ้นไทยกับอินโดนีเซียแต่ว่าตลาดหุ้นฮ่องกงญี่ปุ่นทางด้านจีนเองเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าตัวเลขของเขาออกมาเป็นทางขายมากกว่า
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้ผลตอบแทนนั้นงอกเงยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
กับการลงทุนผ่านหุ้นกู้ค่ะซึ่งล่าสุดทางด้านของปตท.มีการออกมาเปิดเผยนะคะปตท.เตรียมที่จะออกหุ้นกู้อายุ7ปีอัตราดอกเบี้ย 3.25% ค่ะโดยจะเริ่มกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้โดยทางด้านของคุณอรรถพล เลิศพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าปตท.ได้เตรียมออกและเสนอขายหุ้นโดยจะเป็นการออกขายหุ้นกู้นะคะให้กับประชาชนทั่วไปอายุ7ปีอัตราดอกเบี้ย 3.25% ต่อปีค่ะกำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุก6เดือนมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการลงทุนเป็นเงินทุนหมุนเวียนหรือเพื่อทดแทนเงินกู้ที่ครบกำหนด โดยหุ้นกู้ดังกล่าวนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับประชาชนทั่วไปในการลงทุนในบริษัทที่มีความมั่นคงดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมแล้วก็ปิโตรเคมีครบวงจรมีศักยภาพในการเติบโตอย่างต่อเนื่องพร้อมผลักดันประเทศไทยนะคะสู่สังคมคาร์บอนต่ำผ่านแผนการลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์พลังงานชีวิตค่ะรวมไปถึงในเรื่องของตอบโจทย์ในอนาคตด้วยรวมถึงนะคะเพิ่มพื้นที่สีเขียวดูดซับคาร์บอนเพื่อการเติบโตทางธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม สำหรับอันดับความน่าเชื่อถือนะคะ อยู่ที่ระดับ Triple A จากบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดสำหรับตราสารหนี้ที่ออกในประเทศไทย จองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาทค่ะ และสามารถจองซื้อได้ไม่จำกัดจำนวน ผ่านสถาบันการเงิน 5 แห่งนะคะ ก็คือธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ สามารถเปิดจองซื้อได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคมนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นสำหรับผู้ที่ถือหุ้นกู้เดิม ขณะที่ประชาชนทั่วไปค่ะ สามารถซื้อได้ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 พฤษภาคมค่ะ
ถือเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้กระแสเงินสดนะคะผ่านการลงทุนในหุ้นกู้ค่ะไปดูกันต่อนะคะสำหรับเรื่องราวของการลงทุนนะคะแน่นอนว่าหลายๆคนก็สนใจแหละอยากจะให้เงินออมของท่านมีผลตอบแทนที่งอกเงยนะคะแต่ถ้าหากว่ามันมากเกินจริงก็ต้องพึงระวังเอาไว้ดังนั้นล่าสุดค่ะทางด้านของกลต.เองนะคะได้ร่วมมือกับเฟดโก้ในการที่ออกแอปพลิเคชันให้คุณผู้ชมนักลงทุนนั้นสามารถตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งที่คุณผู้ชมจะไปลงทุนกันได้นะคะเตือนกันไว้ก่อนเลยนะคะต้องระมัดระวังนะถ้าหากว่าผลตอบแทนมันเกินจริงเกินไปนะคะทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.และสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือเฟดโก้ค่ะห่วงใยประชาชนที่อาจจะถูกมิจฉาชีพหลอกให้ลงทุนผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยการแอบอ้างภาพหรือโลโก้ของกลต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในตลาดทุนไม่ว่าจะเป็นการอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นบลจ.เป็นบริษัทหลักทรัพย์เป็นสถาบันการเงินที่ได้รับอนุญาตนะคะอยากจะขอเตือนให้ระมัดระวังค่ะถึงการชักชวนการลงทุนโดยคุณผู้ชมเนี่ยก่อนที่จะไปลงทุนก็สามารถเข้าไปตรวจสอบนะคะในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ค่ะ
SEC Check First ได้นะคะส่วนกรณีที่เข้าข่ายว่าเนี่ยเราต้องพึงระวังไว้ก่อนเลยนะว่าอาจจะเป็นลักษณะของการหลอกลวงหนึ่งเลยคือเสนอผลตอบแทนการลงทุนที่จูงใจและสูงเกินจริงที่มาของผลตอบแทนไม่แน่ชัดแต่เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการการันตีนะ
ค่ะ
แต่ผลตอบแทนที่สูงเกินจริง 50% เกือบ 100% แบบนี้ให้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะคะ ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุนมันเหมือนเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่
อืม
รับประกันผลตอบแทนการลงทุนที่อ้างว่าไม่มีความเสี่ยงหรือแอบอ้างโลโก้ของหน่วยงานต่างๆที่มีบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือน่าเชื่อถือมาใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนในหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์ทางการเงินที่ไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงหรือตรวจสอบได้ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดาโดยไม่มีการรายงานหรือแจ้งการยืนยันการลงทุน
และตอนนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงแบบนี้มากยิ่งขึ้นเลยนะ เราจะเห็นอาจจะมีบอกว่าลงทุนหลักร้อยผลตอบแทนหลักล้าน อันนี้เราต้องคิดแล้วนะคะว่าเอาไปลงทุนอะไรความเสี่ยงมีมากน้อยอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
แล้วมันน่าเชื่อถือได้หรือเปล่า ดังนั้นอาจจะต้องมา checklist กันด้วยนะคะ
นี่ก็คือเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากกันนะคะไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วก็อยากจะให้รู้เท่าทันเรื่องของการลงทุนแล้วก็มองหาการลงทุนที่เหมาะสมด้วยนะคะมาติดตามรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะจันทร์หน้ากลับมาพบกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ